สวัสดีครับพบกันต่อกับช่องสวนไม้ใบนะครับ วันนี้จะมาขยายพันธุ์ตัดกิ่งต้นชะพูด่างนะครับ ต้นที่ผมเคยทำก่อนหน้านี้นะครับ ต้นที่ผมทำ อี พี พี่เพื่อนๆดูตอนนานแล้วแหละ ลองไปหาดูนะครับอยู่ในคลิปในวิดีโอผมนี่แหละครับ ที่ว่าผมทำเสาเลี้ยงต้นชะพูด่างนะครับ ตอนนี้ก็เกิดดีมากเลยจนสุดกระถางสุดเสาแล้วครับ วันนี้ผมจะมาตัดกิ่ง มาเพาะขยายพันธุ์นะครับ ของต้นชะพูด่างนะ ตอนนี้ก็สูงไปแล้ว เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่ได้ใส่กาบมะพร้าวใส่อะไร มันจะออกง่ายแบบเนี้ย มันดึงออกง่ายเราตัดช้ำได้เลยถ้าเราใส่พวกมะพร้าวบดมะพร้าวสับอยู่ในนี้ใช่ไหม มันก็ดึงยากหน่อย ต้องค่อยๆดึงเอา ถ้ารากมันยาวมันอาจจะขาดได้ด้วย ถ้าทำแบบนั้น แบบนี้ผมว่าง่ายสำหรับของผมนะ แล้วแต่พี่ๆเพื่อนๆเองแล้วกันละ คิดแบบไหนก็เอาแบบนั้นแหละ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอขยายพันธุ์นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ตัดเลย เตรียมให้พร้อมหรือเอากรรไกรมาตัดก็ได้นะครับ ประมาณข้อนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะลวดสักครู่นะครับ ได้มาแล้วครับ นี่ครับจำนวนที่ผมจะเอามาเพาะชำเอามาตัดกิ่งครับ ด่างกำลังสวยเลยครับ วิธีตัดเราก็มีกรรไกรหรือใช้มีด พวกแกะสลักหรือยังไงก็ได้ มีพวกคมๆอ่ะ มาตัดออก วิธีตัดเนาะครับ การตัดเราก็ตัดเป็นเป็นข้อ ข้อของรากนะครับ ประมาณครึ่งต่อครึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ได้แล้วครับ เห็นไหม นี่หนึ่งข้อนะครับ แล้วมีรากติดสองข้อ ตัดไปเลยครับไม่ได้อาจจะเช้าหน่อยครับการยาวก็ตัดออกอีกก็ได้นะครับ ถ้าเราใช้กระถางเล็กนะ ผมจะใช้กระถางเล็กนะครับ ใช้กระถางเป็นตัวนี้แทน กระถาง สองจุดห้า นิ้วนะครับ อันนี้เอาไว้เสียบ วิธีก่อนก่อนเราจะเอาไปปลูกเราต้องทาปูนแดงก่อนนะครับ ใช้ปูนแดง ปูนแดงก็คือพวกปูนที่คนเฒ่าคนแก่เขาเคี้ยวหมากนะครับ นี่ครับ เราก็ใส่อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็แปะตามแผลที่เราตัดออกนะครับ แผลของต้นไม้นะครับ นี่อยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็วางไว้ก่อน นี่ครับ เสร็จแล้วครับ ทาปูนแดงเสร็จเราก็ผึ่งแดดสัก ให้มันจนมันแห้งนะครับ เราค่อยเอามาลงกระถางนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวรอให้มันแห้งก่อนนะครับ เดี๋ยวมาพบกันต่อนะครับ ที่เราเฉือนออกไปเมื่อกี้เราก็เอามาทาด้วยนะครับ พวกกันเชื้อราเหมือนกันครับ ทาประมาณนี้ ที่เราตัดออกเราก็ทาไว้ด้วยนะครับ ขอเวลาให้มันแห้งก่อนนะครับแล้วค่อยมาทำอีกนะครับ มาพบกันต่อครับ ตอนนี้ก็ ผึ่งแดดผึ่งลมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้พอมันหมาดก่อนเนาะ แล้วก็ การผสมเราก็ใช้ ตัวนี้นะครับ มะพร้าวบดละเอียดนะครับ ผสมกับปุ๋ยนาราชานะครับ แล้วก็ใช้กระถางนะ นี่ครับ ใช้กระถางเล็กนะครับ มีกระถางใหญ่ใส่กระถางใหญ่ก็ได้นะครับ ไม่ต้องว่าจะ ทำเหมือนผมเลยก็ได้ เราใส่ลงไปก่อนครับ ลอง ลองตูดกระถางก่อนนะครับ นี่ครับ แล้วก็ เห็นไหมครับ เห็นรากไหมครับ รากเราก็พัน รอบไปอย่างนี้นะครับ เราใส่หนุนลงไปก่อนครับ นี่ครับ ประมาณนี้ อย่าไปกดแน่นนะครับ กดพอแน่นๆนิดๆ ไม่อย่าไป พยายามอย่าไปกดแน่นเป็นเด็ดขาดเลย เพราะว่ารากมันอาจจะขาดได้นะครับ ต้นไม้มันอาจจะเฉาง่าย กว่าจะเดินรากอีกเนาะ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ ง่ายๆครับ นี่ สวยด้วยนะครับ เดี๋ยวทำ เดี๋ยวผมขอเวลาทำก่อนนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับต้นชะพูด่างนะครับ นี่ครับ ง่ายๆนะครับ จะทำตามก็ได้นะครับ ใช้แค่มะพร้าวสับ มะพร้าวบดเราก็เอามาทำได้นะครับ นี่ครับ สวย แล้วเราตู้อบของเรานะครับ เข้าตู้อบก่อน ก่อนจะเอาออกมาให้มันรับแสงแดดนะครับ ว่าต้องให้มันฟื้นฟูกลับอยู่ในตู้อบก่อนเนาะ วันนี้ผมก็มาขอทำคลิปเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ